สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ราชกิจจานุเบกษา ราชกิจจานุเบกษาประกาศกำหนดความเร็วในทางเดินรถ พศ สองห้าหกสี่ บิ๊กไบค์ ห้ามซิ่งเกิน แปดสิบ วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน หกสี่ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่กฎกระทรวงกำหนดอัตราความเร็วสำหรับการขับรถในทางเดินรถ พศ สองห้าหกสี่ โดยระบุว่า การขับรถในทางเดินรถที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร เขตเมืองพัทยา เขตเทศบาลนคร เขตเทศบาลเมือง หรือเขตชุมชนนั้น รถบรรทุกที่มีน้ำหนักรถเกิน สองพันสองร้อย กิโลกรัม หรือรถบรรทุกคนโดยสารที่มีที่นั่งคนโดยสารเกิน สิบห้า คน ให้ใช้อัตราความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถขณะที่ลากจูงรถอื่น รถยนต์ สี่ล้อเล็ก หรือรถยนต์ สามล้อ ให้ใช้อัตราความเร็วไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถจักรยานยนต์ให้ใช้อัตราความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เว้นแต่รถจักรยานยนต์ที่มีกำลังเครื่องยนต์ตั้งแต่ สามสิบห้า กิโลวัตต์ขึ้นไป หรือมีความจุของกระบอกสูบรวมกันตั้งแต่ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไป ให้ใช้อัตราความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถโรงเรียนหรือรถรับส่งนักเรียนให้ใช้อัตราความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถแทรกเตอร์ รถบดถนน หรือรถใช้งานเกษตรกรรมตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ ให้ใช้อัตราความเร็วไม่เกิน สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถอื่นนอกจากนี้ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายเหตุ เหตุผลในการประกาศใช้กฎกระทรวงฉบับนี้คือ โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงอัตราความเร็ว สำหรับการขับรถในทางเดินรถให้สอดคล้องกับลักษณะของทางเดินรถ ประเภทของรถ สภาพของพื้นที่และการจราจรในปัจจุบัน เพื่อให้เกิดความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้รถและประชาชนผู้ใช้ทาง จึงจำเป็นต้องออกกฎกระทรวงนี้ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ